สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการคาร์บอนเรื่องใกล้ตัวกับผมเอ็มสมาคมนวัตกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมราคาคาร์บอนเครดิตที่เราได้ยินในข่าว บางทีก็บอกว่าตันละ 50 บาท บางทีก็ตันละ100 บาท แต่พอไปดูข่าวต่างประเทศ โดยเฉพาะในยุโรป ราคาเขาพุ่งไปถึงตันละ 3,000 กว่าบาทนะครับ ทำไมสินค้าเดียวกัน คือสิทธิ์ในการลดก๊าซเรือนกระจก 1 ตันเหมือนกัน แต่ราคาถึงต่างกันราวฟ้ากับเหวขนาดนี้ มันเป็นเพราะคุณภาพเหรอ หรือเป็นเพราะการตลาด คำตอบจริง ๆ อยู่ที่กติกาของสนามครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่สำคัญที่สุดในการทำความเข้าใจเศรษฐกิจสีเขียว นั่นคือความแตกต่างระหว่าง ตลาดภาคสมัครใจ หรือ voluntary market ที่เราคุ้นเคย กับตลาดภาคบังคับ หรือ compliance market ที่กำลังจะมาเปลี่ยนชีวิตพวกเราครับ เริ่มกันที่ตลาดแรกครับ ตลาดคาร์บอนภาคสมัครใจ หรือ voluntary carbon market นี่คือสนามที่ประเทศไทยเราเล่นกันอยู่ในปัจจุบันครับ keyword ของมันคือคำว่า สมัครใจ หรือจิตอาสาครับ ในตลาดนี้องค์กรต่างๆ จะเข้ามาซื้อคาร์บอนเครดิต เพราะเขาอยากทำครับ อาจจะเพื่อทำ CSR สร้างภาพลักษณ์แบรนด์รักโลก หรือเพื่อบรรลุเป้าหมาย Net Zero ของบริษัทเอง ไม่มีกฎหมายบังคับ ถ้าปีไหนเศรษฐกิจไม่ดี เขาก็อาจจะไม่ซื้อก็ได้ เพราะฉะนั้นราคาในตลาดนี้จึงขึ้นอยู่กับความพอใจครับ เหมือนการบริจาคทำบุญ ใครอยากทำโครงการดีๆ อย่างปลูกผา หรือทำพลังงานทดแทน ก็เอาเครดิตมาขาย ราคาเฉลี่ยในไทยตอนนี้ก็เลยยังไม่สูงมากครับ อยู่ที่หลักสิบถึงหลักร้อยบาทเท่านั้นเองครับ แต่โลกกำลังเปลี่ยนไปสู่สนามที่ 2 ครับ นั่นคือตลาดคาร์บอนภาคบังคับ อันนี้หนังคนละม้วนเลยครับ keyword ของมันคือกฎหมายและบทลงโทษครับ ในตลาดนี้รัฐบาลจะออกกฎหมายมากำหนดเลยว่า โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ หรือโรงไฟ ห้ามปล่อยก๊าซเรือนกระจกเกินเพดานที่กำหนด ถ้าใครปล่อยเกิน คุณมีทางเลือกแค่ 2 ทางครับ 1. จ่ายค่าปรับที่แผงหูฉี่ 2. ไปวิ่งหาซื้อสิทธิ์การปล่อยหรือ allowance จากคนอื่นที่เขาปล่อยเหลือมาโปะ เห็นไหมครับว่าแรงจูงใจมันต่างกัน อันแรกคือทำบุญ แต่อันหลังคือค่าปรับหรือใบอนุญาต ความต้องการซื้อมันมหาศาล เพราะถ้าไม่ซื้อคือผิดกฎหมายครับ นี่แหละครับที่ทำให้ราคาคาร์บอนในตลาดยุโรป หรือ EU ETS มันพุ่งไปถึง 3,000 บาทต่อตัน เพราะมันคือต้นทุนทางธุรกิจจริง ๆ ครับ แล้วไทยเราอยู่ตรงไหน ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงรอยต่อครับ จากเดิมที่เราอยู่แบบสมัครใจมาตลอด ตอนนี้รัฐบาลกำลังร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือพรบโลกร้อน ซึ่งคาดว่าจะเริ่มบังคับใช้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับ กฎหมายฉบับนี้จะเปลี่ยนไทยให้เข้าสู่ตลาดภาคบังคับครับ โดยจะมีกลไกสำคัญที่ชื่อว่า ETS หรือระบบซื้อขายสิทธิ์ในการปล่อยก๊าซเรือนกระจก มาบังคับใช้กับอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ นั่นหมายความว่าบริษัทใหญ่ ๆ ที่เคยซื้อคาร์บอนเครดิต แค่เพื่อแปะป้าย CSR สวย ๆ ต่อไปนี้เขาจะต้องซื้อเพื่อความอยู่รอดทางกฎหมายครับ และความต้องการคาร์บอนเครดิตที่มีคุณภาพสูง อย่างเช่น Premium T-VER เพื่อเอาไปหักลบในระบบนี้จะพุ่งสูงขึ้นแน่นอนครับ มาถึงช่วง Myth Buster ไขความเข้าใจผิดครับ ความเข้าใจผิดคือคาร์บอนเครดิตแบบไหนก็ขายได้ราคาดีเหมือนกันหมด ความจริงคือไม่จริงครับ ในตลาดภาคบังคับ เขาจะเลือกซื้อเฉพาะเครดิตที่มีคุณภาพสูง และตรวจสอบเข้มข้นเท่านั้นครับ เครดิตที่มาจากการปลูกผาแบบเดิมๆ หรือโครงการที่วัดผลไม่ชัดเจน อาจจะขายไม่ได้เลยในตลาดภาคบังคับ หรือขายได้ก็ราคาถูกมากครับ ดังนั้นใครจะทำโครงการขาย ต้องดูมาตรฐานให้ดีนะครับ ว่าเป็น T-VER ธรรมดา หรือ Premium T-VER ที่สากลยอมรับครับ ก่อนจบ EP นี้ผมมี Action List ให้คุณผู้ฟังกลับไปเช็คสถานะตัวเองครับ 1. เช็คสถานะ ธุรกิจของคุณอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายที่จะโดนภาคบังคับหรือไม่ เช่น พลังงาน ขนส่ง อุตสาหกรรมหนักครับ 2. เตรียมข้อมูล เริ่มทำบัญชีคาร์บอนหรือ carbon footprint อย่างจริงจัง เพราะเมื่อกฎหมายมา สิ่งแรกที่เขาจะสั่งคือ ให้รายงานตัวเลขครับ และ 3. วางแผนลด ถ้าคุณปล่อยเยอะ อย่าเพิ่งคิดแค่จะซื้อเครดิตมาโปะ แต่ให้รีบวางแผนลดการปล่อยจริง หรือ decarbonization เพราะในระยะยาว การลดเองจะถูกกว่าการไปแย่งซื้อเครดิตในตลาดที่ราคากำลังจะแพงขึ้นครับ วันนี้เราเห็นภาพกว้างของตลาดแล้ว แต่ในตลาดภาคบังคับเนี่ย มันมีกลไกตัวพ่อที่ชื่อว่า ETS หรือ Cap and Trade ที่เปรียบเสมือนเกมเก้าอี้ดนตรีของโรงงานอุตสาหกรรมครับ ใครแย่งเก้าอี้ไม่ทันต้องจ่ายเงินแพง มันทำงานยังไง แล้วโหดแค่ไหน ใน EP หน้าเราจะมาเจาะลึก ETS คืออะไร ทำไมเหมือนตลาดใบอนุญาตปล่อยควันกันครับ สำหรับวันนี้ผมเอ็มขอลาไปก่อน สวัสดีครับ